ก็อ่าพอดีเตอร์จ่ายบอลมาแล้วแบบมันมันโล่งพอดีครับไม่มีใครเข้าผมก็เลยแบบลองยิงดูครับ
อืม ครับ อืมครับ
ครับ
จริงๆไม่ได้หายไปนานนะปีที่แล้วก็พยายาม
แต่แต่ไม่ได้ครับยิงยิงนกครับปีแล้ว หายไปนานสองปีแล้วครับ
<laughs> ครับ แล้วพอยิงเสร็จวิ่งมาหามาริโอพูดอะไรกัน
เพิ่งกลับมา ก็บอกว่าแบบ แบบว่าแบบแซวกันนะลูกซ้อมลูกอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า
เขาก็ยินดีด้วยอะไรประมาณ
ครับในห้องหลังแข่งน้องๆว่าไง
ก็ ก็บอกเอ่อลูกไปกลับมาแล้วครับก็แบบยินดีด้วยเหมือนกัน
เออ ครับมันทำให้ปลดล็อกสบายความสบายใจเพิ่มมากขึ้นไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเมืองทองตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาโดนด่าทุกนัด
ครับ
แต่พอเรามีผลงานแบบนี้มันสบายใจขึ้นไหม
ก็ ใช่ครับใช่ครับก็เอ่อก็ดีครับที่เราแบบเปิดเลกแรกด้วยการเก็บสามแต้มนอกบ้านครับ
อืม ครับ
ครับผม
ถึงแม้เป็นตำแหน่งที่ต้าไม่ถนัดก็ตามทีไปเล่นซ้าย
ครับ เอ็นไซครับ
แต่ก็เอาอยู่
แต่แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่ครับอ่าเป็นเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นะครับทีมกลับมาได้ยังไงครับในเลกสองเล่นดีมากเลยวันนี้
ก็เหมือนแบบเราฝึกซ้อมรูปแบบนี้มานานด้วยครับครับก็แบบเอ่อทุกคนก็แบบมุ่งมั่นที่แบบแย่งตำแหน่งสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ
อืม ครับอืม ครับ อ่า อ่าฮะ
ครับก็เลยแบบการแข่งขันก็สูง
ครับ
แล้วแบบทำผลงานได้ดี
อืมครับ thank you มากครับกัปตันเอาใจช่วย
ครับผม